ในนิราศสุพรรณของท่านสุนทรภู่ได้เล่าถึงบรรยากาศของสามชุกเมื่อเกือบ สองร้อย ปีก่อนเอาไว้ ทำให้เราได้รู้ว่าที่นี่เป็นศูนย์กลางการค้าขายริมแม่น้ำสุพรรณมาแต่โบราณ แต่เดิมสามชุกเป็นท่าเรือขนถ่ายแลกเปลี่ยนสินค้าและค่อยๆขยายกลายเป็นตลาด ในยุคเฟื่องฟูที่นี่ถือเป็นตลาดข้าวสำคัญของเมืองสุพรรณ เป็นศูนย์รวมการคมนาคมทางน้ำ ตลอดสองข้างทางมีร้านค้าเรียงราย การค้าขายรุ่งเรือง แต่ละปีสามารถเก็บภาษีได้จำนวนมาก
และนี่ก็คือตลาดสามชุกในวันนี้ ด้วยความเข้มแข็งของชุมชน ที่ร่วมมือกันอนุรักษ์วิถีชีวิตแบบดั้งเดิมของสามชุกเอาไว้ทำให้ที่นี่กลายเป็นตลาดร้อยปีที่มีเสน่ห์เป็นเอกลักษณ์และมีชื่อเสียงไปทั่วประเทศครับ
ที่ตลาดสามชุก เราจะเห็นบรรยากาศของย่านการค้าและเรือนไม้แบบดั้งเดิม รวมทั้งอาคารที่มีสถาปัตยกรรมแบบขนมปังขิง ลายฉลุแบบโบราณที่ได้รับอิทธิพลมาจากตะวันตก อย่างที่บ้านขุนจำนงจีนารักษ์ นายอากรคนแรกของที่นี่ เป็นอาคารสามชั้น มีอายุกว่า เก้าสิบ ปี ปัจจุบันได้รับการปรับปรุงเป็นพิพิธภัณฑ์ชุมชน จัดแสดงเรื่องราวความเป็นมาของตลาดสามชุก รวมทั้งประวัติของขุนจำนงจีนารักษ์ ผู้สร้างบ้านหลังนี้ และข้าวของเครื่องใช้ต่างๆของท่าน
มาถึงตลาดสามชุก เราจะเห็นร้านค้ามากมายอย่างนี้ มีทั้งข้าวของเครื่องใช้ อาหารคาวหวานเยอะแยะไปหมด และยังมีร้านดังอีกหลายร้านที่พลาดไม่ได้เลยครับ มาสามชุกเนี่ยก็เหมือนเราได้นั่ง time machine ย้อนกลับไปในอดีต ได้เห็นวิถีชีวิตของผู้คนสมัยก่อน ที่ไม่ได้มีแค่ในภาพเก่าหรือในหนังสือครับ
ครั้งหนึ่ง สามชุกเองก็เคยได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงเมื่อการเดินทางด้วยรถเข้ามาแทนที่การสัญจรทางน้ำ แต่ด้วยความเข้มแข็งของชุมชนที่ร่วมมือกันอนุรักษ์สืบสานวิถีชุมชนแบบดั้งเดิมของที่นี่เอาไว้ ทำให้ตลาดแห่งนี้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง และกลายเป็นต้นแบบให้กับตลาดเก่าแก่อีกหลายแห่ง จนได้รับรางวัลมรดกโลก ประเภทอนุรักษ์มรดกวัฒนธรรมแห่งเอเชียแปซิฟิก จากองค์การยูเนสโก ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ที่นี่จึงได้ชื่อว่าเป็นพิพิธภัณฑ์มีชีวิตที่เป็นความภาคภูมิใจของชาวสุพรรณและชาวไทยทุกคน